มาดูกันนะคะว่าคันนี้นะคะมีความพิเศษเพิ่มเติมมาอย่างไรบ้างนะคะคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai Elite เอ็น เอส นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แน่นอนกระจังหน้านะคะเขาชนป้ายแดงอยู่แล้วนะคะโฉมนี้เป็นโฉมที่โฉมที่มีอยู่ในป้ายแดงนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะล้อแม็กเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะคะล้อแม็กเป็นเลนโซ่นะคะของแท้เลยนะคะคันนี้ช่วงล่างนะคะทำมาใหม่ โช้คเปลี่ยนมาใหม่รับรองนะคะว่า HYUNDAI H วัน คันนี้นะคะมีความนุ่มต่างจากคันอื่นแน่นอนอ่ะแล้วก็ ด้านบนนะคะติดกันสาดนะคะฟิล์มกรองแสงติดมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะที่ Hyundai Elite เอ็น เอส ที่ป้ายแดงไม่มีก็คือประตูสไลด์ไฟฟ้า คันนี้นะคะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าหนึ่งข้างนะคะส่วนอีกหนึ่งข้างนะคะจะเป็นประตูดูดนะคะอ่ากดสั่งงานจากรีโมทตัวนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านในจะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะเบาะด้านหลังนะคะก็จะมีสามแถว อ่าเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์หลังสี่จุด อ่ามีกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็เปิดไปดูภายในกันดีกว่า ภายในนะคะอ่ามาดูสภาพสภาพตัวรถนะคะรถสภาพดีนะคะรถสภาพดีไม่มีเฉี่ยวไม่มีชน นะน็อตไม่มีขยับนะคะเม็ดอาร์คอะไรอยู่กับที่หมดเลย ต้องบอกเลยนะคะว่า Hyundai คันนี้นะคะใครได้ไปนะคะคุ้มสุดๆจริงๆนะคะเพราะว่าเลขไมล์ก็น้อยนะคะวิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้รถสภาพเดิมสภาพดีจากโรงงานเลยนะคะได้รถสภาพป้ายแดง ด้านในกันจ้ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะด้านในนะคะเป็นเบาะหนังสามแถวนะคะนู่นแถวสุดท้ายนะคะพลาสติกยังไม่เอาออกเลยนะคะที่หัวหมอน อ่าคันนี้นะคะภายในดูใหม่นะคะดูเหมือนยังไม่ไม่ได้ใช้งานเลย อ่าแล้วก็คันนี้เราจะมีจอกลางนะคะติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว อ่าแอร์นะคะก็จะมีทุกช่องอ่าก็เป็นสเปคเดิมของ Hyundai เลยค่ะด้านหน้านะคะคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะคะตัวนี้ อ่า multifunction ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสาม กิโลเท่านั้นเองนะคะรถคันนี้นะคะเข้าศูนย์ตลอดนะคะมี มี book service อะไรอยู่ครบเอกสารอยู่ครบเลยนะคะคู่มือการใช้งาน อ่าแล้วก็จอนะคะ จอที่เปลี่ยนมาใหม่เป็นจอ Android มีระบบนำทางนะคะ มีระบบนำทาง อ่ะนี่ มีระบบนำทางนะคะบลูทูธได้ นะคะ อันนี้ อ่าแล้วก็นี่มี แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เล่นได้มี Play Store มีอะไรเล่นได้หมดเลยนะคะแอร์ตัวนี้นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ อ่าแล้วก็อันนี้รีโมทอะไรอยู่ครบนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ที่จุดบุหรี่ที่เคลียร์บุหรี่นะคะ อ่าติดตั้งเพิ่มเติมมาให้นะคะ ก็คือกล้องหน้ารถนะคะหนึ่งตัว แล้วก็ภายในนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นี่ ตามนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ อ่ะเปิดฝาโปรงมานี่มาดูกันเลยนะคะรถมาใหม่มาใหม่จริงๆนะคะ มาใหม่สดๆร้อนๆจริงๆนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยอ่าใช้งานมานะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เราเอามาถ่ายวิดีโอกันเลยนะคะ มาดูจากฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ อ่าฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่ขยับค่ะ คันนี้นะคะได้ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะคันนี้ อ่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์นะคะ ปกตินะคะ ใช้งานปกติแต่อาจจะมีอ่าเรื่องความสะอาดนิดนึงนะคะพอรถเพิ่งเข้ามาใหม่อันนี้ต้องแจ้งก่อน สำหรับใครที่กำลังมองหา Hyundai Elite นะคะ เอ็น เอส ปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะคะ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ว่าได้ออปชั่นฟังก์ชันที่มาเยอะมากกว่าป้ายแดงอีกนะคะ คันนี้ทั้งได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ วิ่งไปเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ใครกำลังมองหาอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นมาให้ได้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาฮุนไดรุ่นอื่นๆอยู่นะคะ อ่าของเรานะคะมีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบห้า คันนะคะ ก็สามก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ